เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงวันสองวันนี้นะครับ ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลย เนื่องจากว่าทางฝ่าย กัมพูชา โจมตี สถานที่พลเรือน โดยเฉพาะเซเว่นอีเลฟเว่นและโรงพยาบาลของเขตทางเขตไทย โดยเปิดฉากเริ่มยิงก่อน ซึ่ง โดยระหว่างประเทศเนี่ย ไม่มีความจำเป็นและก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ ก็ พวกเราในฐานะที่เป็นพลเมืองไทย เรา ขอส่งกำลังใจทั้งหมดไป ที่ทหารของพวกเรานะในการปกป้องอธิปไตยของพวกเรา แล้วก็ดำเนินการตอบโต้อย่างพอสมเหตุสมผลขึ้นไปนะครับ เพื่อไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลายยิ่งไปกว่านี้ครับ แต่เริ่มเดิมทีเรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย เนื่องจากว่าผู้นำไทยเรา ไปเกิดปัญหาส่วนตัวกับของทางเขา และทำให้เหตุการณ์มันมาถึงวันนี้ได้ครับ ก็ขอให้ทุกฝ่ายพิจารณายับยั้งนำให้เหตุการณ์มันสงบโดยเร็ว แล้วก็หวังไว้เช่นนั้น มันไม่เกิดประโยชน์ผลดีต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยครับ จริงๆกับฝ่ายเราอ่ะได้ดำเนินการ ไปเรื่อยๆอยู่แล้วณตอนนี้อยู่ที่ทางฝั่งกัมพูชาเองว่า จะ หาเรื่องยุติได้อย่างไร โดยเฉพาะเรื่องกรณี ปราสาททั้ง 3-4 แห่งที่เกิดขึ้น เดิมมันเป็นของไทยอยู่แล้ว แล้วก็มาอ้างเอาว่าจะเป็นของทางเขา ก็เลยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมา ไม่สมควรอย่างยิ่งเลย หาเรื่องเปล่าๆโดยเฉพาะเหตุการณ์ภายในกัมพูชาเองก็มีปัญหาเหมือนกันครับเขาก็พยายามทำประชานิยมในฝั่งเขา แต่ของเราก็ต้องตอบโต้อย่างสมเหตุสมผลครับ โดยส่วนตัวพูดแบบไม่เข้าข้าง เราต้องตอบโต้แบบเต็มกำลังก่อน แล้วค่อยว่ากันไม่อย่างนั้นก็จะไม่เกิด เรื่องยุติ ถ้าเรามัวแต่อ่อนน้อมอ่อนแอเขาก็จะได้เปรียบและได้ใจมากขึ้นครับ สมควรจะสั่งสอนบ้าง ครับ คนไทยเรา รักสงบอยู่แล้วเราไม่ต้องการสงคราม แต่เมื่อจวนตัวคุณลุกล้ำเข้ามา เราก็ต้องตอบโต้ครับ อย่างสมเหตุสมผลครับ